เห็นนะฮะก็ จะยิ้มได้ทุกทีเลยเมื่อกี้แต่ไอ้บูธแรกอะตอนวางเนี่ยมันเตี้ยไปเปล่า นะฮะเวลาดูต้องคานดู นะฮะ รู้สึกดีใจกับหลายๆรูปนะฮะที่ไม่ค่อยได้เห็นที่โดนแอบถ่ายอยู่เป็นประจำแล้วก็ยังไม่เคยได้เห็นก็ดีใจที่วันนี้ได้เอามาขึ้นให้ดูนะอยากจะโดยเฉพาะรูปหมู่รู้สึกยิ้มทุกๆรูปเลยที่พยายามถ่ายกันทุกๆครั้งที่เวลาจบงานหรือไปที่ไหนกันเยอะๆแล้วก็จะรวมมันโชคดีที่เอาไอ้ยักษ์ไปแล้วก็จะได้ตุ้ยก็จะได้ขึ้นไปปีนสูงสุดอยู่ตลอดเวลานะฮะไม่งั้นก็จะไม่ได้รูปออกมาก็เนี่ยก็จะได้มาเห็นตามงานนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะฮะแล้วก็หวังว่า ยังจะอยู่ทนกับความปากดีของตุ้ยอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็พร้อมน้อมรับแล้วก็รับฟังทุกๆปีแล้วกันนะฮะอาจจะพูดไปอาจจะเถียงไปแต่เอาจริงๆก็ทำนะฮะเอาแว่นก็เก็บไว้ในรถแล้วแหละคงไม่ใส่ให้เห็นหรอก
ขอบคุณค่ะ
ก็หนวดจะไม่ได้ไว้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
กางเกงขาดขอแป๊บนึงแม่ เยอะว่ะกางเกงเยอะมากแล้วขาดลืมเลย ขอแป๊บนึง นะก็หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมน้อมรับและปรับปรุงแก้ไขอะไรไม่ชอบก็บอกกันนะฮะก็ แว่นนี่ไม่ถอดใจจริงครับ ก็ยังไปหาทรงตัวเองนะ ฮะก็เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับทุกๆความรักแล้วก็ความเมตตาความองหาทองที่มีให้กันมา4 ปีนะฮะก็หวังว่าปีหน้าก็จะเจอกันอยู่อย่างนี้นะฮะขอบคุณทุกคนครับกลับบ้านสวัสดีภาพครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณน้องตุ้ยด้วยนะคะอันนี้
ขอบคุณที่นี้ด้วย